สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง J insight นะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนถึงวิธีการเปิดใช้งาน ทู เอฟ เอ ของบัญชี Bitazza นะครับ ซึ่ง ทู เอฟ เอ หรือการยืนยันตัวตน สอง ขั้นตอน ก็จะเป็นการเพิ่มความปลอดภัยของบัญชีของเราไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ เวลาที่เราเข้าสู่ระบบ นอกจากเราจะต้องกรอก password แล้ว เรายังต้องกรอก ทู เอฟ เอ ที่เป็นเลข หก หลักจากในแอป Google Authenticator อีกด้วยนะครับ โดยเลข หก หลักนี้มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดทุกๆ สามสิบ วินาทีนะครับ ดังนั้นก่อนที่เราจะเปิดใช้งาน ทู เอฟ เอ บน Bitazza เราก็ต้องทำการโหลดแอป Google Authenticator จากใน App Store หรือ Play Store ลงมาบนมือถือของเราก่อนด้วยนะครับ โอเคสำหรับการเปิดใช้งาน ทู เอฟ เอ จากบนเบราว์เซอร์ ให้เรากดเข้าไปที่ตรงมุมบนขวาของอีเมล แล้วกดเข้าไปที่ Setting นะครับ จากนั้นเราก็จะอยู่ในหน้าโปรไฟล์และความปลอดภัย ที่ด้านล่างจะสังเกตเห็น Two Factor Authentication ณ ตอนนี้มันจะยังคงปิดอยู่ พอเรากดเปิดไปปุ๊บ มันจะมีหน้านี้ขึ้นมา ให้เราทำการกดเปิดแอป Google Authenticator ขึ้นมา แล้วกดไปที่ปุ่มบวกด้านล่าง เราสามารถเลือกได้ สอง อย่างว่าจะทำการสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ หรือจะทำการกรอกคีย์ที่อยู่ด้านล่าง คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับ และพอเราได้ทำการสแกนไปเรียบร้อยแล้ว ทู เอฟ เอ ของ Bitazza ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เรานำเลข หก หลักที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ ไปกรอกในช่องใส่โค้ดนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรากรอกถูกต้อง ทู เอฟ เอ ของเราก็จะถูกเปิดใช้งานอัตโนมัตินะครับ จะสังเกตเห็นว่าการยืนยันตัวตน สอง ขั้นตอนของเราก็จะถูกเปิดใช้งานแล้วนะครับ ต่อจากนี้เวลาที่เราเข้าสู่ระบบ หลังจากที่เราได้ทำการกรอกอีเมล แล้วก็ password ไปแล้ว เราก็ต้องทำการกรอก ทู เอฟ เอ จากในแอปบนมือถือของเราอีกด้วยนะครับ ถึงจะสามารถเข้าใช้งานได้สำหรับใครก็ตามที่ต้องการจะเปิด ทู เอฟ เอ จากในแอป Bitazza โดยตรง เราก็สามารถกดเข้าไปที่โปรไฟล์ เลือกการตั้งค่าความปลอดภัย จะสังเกตเห็นฟังก์ชันการยืนยันตัวตน สอง ขั้นตอน ซึ่งเราก็สามารถกดเปิดจากตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ในที่นี้ผมก็ได้ทำการเปิดจากในเว็บ Bitazza ไปเรียบร้อยแล้ว โดยมันก็จะมีขั้นตอนการเปิดใช้งานที่เหมือนกันเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับวิธีการเปิดใช้งาน ทู เอฟ เอ หรือการยืนยันตัวตน สอง ขั้นตอนบน Bitazza นะครับ ท้ายสุดนี้ผมก็ฝากกดไลค์ กดติดตามผมด้วยนะครับ แล้วในคลิปต่อไปจะเป็นเนื้อหาอะไรใหม่ๆ ก็รอติดตามรับชมกันได้ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ